คนคงจะงงว่าเจ็บเนี่ยมันเจ็บยังไงฮะอาจารย์ก่อนที่ตัดสินใจผ่าเนี่ย
ที่ยังไม่ได้ผ่าตัด
ครับ
เวลาเดินเนี่ยน้ำหนักมันก็กดลงที่ข้อสะโพก
อืม
คือน้ำหนักตัวมันก็กดลงที่ขา
ครับ
คราวนี้ไอ้ขากับตัวเนี่ยมันจะมีสะโพกรับ สะโพกเนี่ยมันก็มีเบ้า รูปแรกทางด้านซ้ายมือก็คือกระดูกทางขวามือกระดูกด้านขวามือของสะโพกผม
ครับ ครับ
ไอ้ลูกบอลหรือไอ้ลูกกลมๆเนี่ย
อืมอืม
มันก็คือเป็นข้อสะโพก
ครับจะเห็นเลย
เป็นข้อสะโพก
ผมทำมือเลียนแบบ
แล้วก็ใส่เข้าไปอยู่ในเบ้า
อืม ครับ
คราวนี้ไอ้ข้อสะโพกกับเบ้าเนี่ยปกติมันจะมีกระดูกอ่อนในการที่จะทำให้เราหมุนข้อสะโพกได้เพราะเราเดินไปเนี่ยเราเตะซ้ายเตะขวายกขึ้นยกลงมันหมุน
อืม อืม ครับ
มันดีกว่ามันหมุนมากกว่าเข่า
อืมอืม
เพราะหัวเข่าเนี่ยมันขึ้นกับลงอันนี้มันหลายทิศทาง
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นพอเราอายุมากขึ้น กระดูกอ่อนมันก็เสื่อมลง
ครับ
นะครับ คราวนี้แถมซะเลยว่ากระดูกอ่อนมันเสื่อมลงได้ยังไงเท่าที่ผมศึกษา คุณอย่าหาว่าผมไปสอนรู้ทางการแพทย์นะผมก็อ่านหนังสือพยายามศึกษา
<laughs>
ก่อนที่จะทำผ่าตัด
ครับ
มันก็เป็นไปได้ว่าหนึ่งเราก็เกิดอุบัติเหตุหรือเล่นกีฬากระแทกกระทั้น
ครับ
หรือสองอายุมากขึ้นใช้งานไปมันก็สึกไปก็เป็นของธรรมดามันใช้มา 75 ปีแล้ว
อืม ฮะ
อันที่สามก็อาจจะเกิดจากเรื่อง เลือดไปเลี้ยงที่ปลายกระดูกไม่ดีพอมันก็มีหลายโรคห
ครับ
รือมันก็มีโรคอื่นที่ทำให้เกิดเลือดไปเลี้ยงที่กระดูกไม่ดีพอ แต่ของผมเนี่ยเข้าใจว่าจะเกิดเสื่อมเพราะอายุแล้วก็เคยเล่นกีฬาเป็นนักบาสเกตบอลก็กระโดด
อืม อืมอืม
โลดเต้นอะไรไปตามเรื่องนะครับ
ครับ
ถึงเวลาก็มีปัญหา ทีนี้ถ้าไปดูอีกด้านหนึ่งถ้าไปดูด้านซ้ายจะมีช่องกระดูกด้านซ้ายผมยังดีอยู่
ครับ ครับ
เห็นไหมฮะมันมีไอ้ข้อสะโพกกับเบ้าเนี่ยมันยังมีช่องห่างๆอยู่
ครับ ครับ
หลังจากที่ผมทำผ่าตัดไอ้ตัวข้อสะโพกที่เป็นรูปกลมๆเนี่ยเขาใช้เซรามิก
อืม
แล้วก็แกนของมันเนี่ยอาจจะใช้เหล็กหรือไทเทเนียม
ครับ
ผมเข้าใจว่าจะเป็นไทเทเนียม แล้วก็ตอกเข้าไปในกระดูก ก็ตัดข้อสะโพก นะครับออก แล้วก็ต่อแกนเข้าไป นะครับแล้วก็ เอาเซรามิกทำเป็นข้อสะโพกเทียม
อืม
นะครับหรือเป็นลูกหมากชาวบ้านเขาดูรถยนต์เขาบอกลูกหมากรถยนต์เนี้ยนะครับ
ครับ
แล้วก็มีเบ้านี่ก็จะทำจากเหล็กหรือไทเทเนียมก็แล้วแต่จะเลือก แล้วก็เอากล้ามเนื้อมาหุ้ม
อืม
พอกล้ามเนื้อมาหุ้มอีกทีดึงเนี่ยแล้วก็เย็บแผลปิดโดยคร่าวๆ
ครับ
ก็พอจะเข้าใจว่าทำอย่างนี้เดี๋ยวนี้เราใช้ เขาเรียก robot
อืม
ก็คือแขนกล เนี่ยมันช่วยทำให้ คุณหมอทำงานได้ precise ที่ชัดมากเพราะว่า
ครับ
มันมาช่วยตัด ช่วยตอกช่วยวัดระยะเป็นมิลลิเมตรมันไม่ใช่เป็นเซนมันละเอียดยิบเลย
อืมอืม
เพราะฉะนั้นมันล็อกไว้เลยว่าเวลาที่เราเครื่องกลเนี่ยมันได้มาจากที่เราไปถ่าย CT scan
ครับ
CT scan เนี่ยมันเป็นการ ดีกว่าเอ็กซเรย์มัน2มิติ CT scan มัน3มิติมันเห็นภาพรวมทั้งหมด
อืมอืม
รอบ มันก็เลยจำลองออกมาว่า ไอ้ตัวหัวลูก ข้อสะโพกเนี่ยมันควรจะเป็นใหญ่เล็กแค่ไหนก็เตรียมทำไปก่อน
ครับ อืม
รวมทั้งเบ้า
ครับ
และจะสวมเข้ากันยังไง แล้วเวลาจะตัดเนี่ยไอ้ robot ก็ช่วยให้เราเลื่อยกระดูกออกเนี่ยไม่เกิน องศาพอดีทุกอย่าง
อืมอืม
มันตรงเป้ง
ครับ
รวมทั้งตัวเบ้าตัวกระดูกก็ต้องเข้ากันพอดี
<chuckles> ฮะ
อย่างอุ้งอิงชอบพูดอะไปดูหน้างาน
ใช่ใช่ <chuckles>
<laughs> ไปดูหน้างานก็คือคุณผ่าแล้วก็ต้องมานั่งวัดต้องมานั่งกะต้องมานั่งดูว่าจะใส่ยังไงให้
ครับ ครับ อืมอืมอืม
มันพอดีหรือจะเหลาหรือ
ครับ
จะตัดยังไงให้มันใส่แล้วไม่หลุด ที่กลัวที่สุดก็คือมันหลุดพอใส่เข้าไปในเบ้า
อืมอืมอืม
แล้วพอเดินหลุดมันต้องผ่าใหม่
ครับ
แต่ว่าถ้าใช้ robot เนี่ยมันช่วย ทำให้โอกาสในการหลุดเนี่ย เปอร์เซ็นต์มันไม่ถึง 1% มัน 0.03 อะไรเงี้ยเท่าที่ผมได้ยินนะ
อืมอืมอืม ครับ
ปกติเบลลองนึกดูนะเวลาคุณจะตัดกระดูกใหญ่เนี่ยคุณก็ต้องใช้เลื่อยใช่ไหม
ครับ
คุณหมอก็ต้องใช้เลื่อย แต่ว่าเวลาเลื่อยไปเนี่ย มันอาจจะเลื่อยเกินไปมันอาจจะเลื่อยฉลับเฉียงไป
<chuckles>
มันอาจจะเลื่อยน้อยไปมันต้องมาเลื่อยเพิ่มเติม
อ่าอ่าอ่า ครับ
อะไรต่อมีอะไรก็ตาม แต่พอใช้คอมพิวเตอร์ระบบดิจิทัลแขนกล
อืม
robot มันเป็นมิลลิเมตรเลยอ่ะ มันล็อกไว้เลยว่ามันต้องเลื่อยแค่นี้
อืมอืม
เพราะฉะนั้นไม่ว่าสายตาเราจะเลื่อยและเราพลาดไปว่าจะเลื่อยเกินจากนี้มันหยุดมันบอกแค่นี้พอ
ครับ มันก็คือไอ้ที่เขาเรียก human error เนี่ยมันจะไม่มีมันน้อยมากอืม
ถู กหรือจะยุ่ยกระดูกหรือจะตอกหรือจะอะไรก็ตาม
ครับ ครับ
แขนกลมันก็จะช่วยเราก็เลยคิดว่าเอ้าถึงเวลาถ้าผมช้ากว่านี้วิทยาการดีกว่านี้ผมแก่กว่านี้เนี่ย กล้ามเนื้อผมหย่อนยานเนี่ย ผมคงจะยาก
อืม
เติมคุณนิดหนึ่งเรื่องกล้ามเนื้อ
ครับ ฮะ
ผมได้แง่คิดว่าเป็นความจริงเลยครับ ผมอ่านหนังสือเนี่ยแล้วก็คุยกับนักกายภาพคุยกับแพทย์ เขาก็บอกว่า ให้ผมฟิตกล้ามเนื้อไว้ เวลาผ่าตัดหลังผ่าตัดจะง่ายขึ้น
อืม
ผมก็เชื่อ แล้วผมก็ทำผมว่ายน้ำทุกวัน จนกระทั่งกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อสะโพกผมแข็งแรง พอเวลาผ่าตัดแล้วเนี่ย ผ่าตัด ผมเดินได้เลยหลังจากผ่าตัดวันรุ่งขึ้นผมเดินเฉยเลย
อืม
โดยใช้ walker นะครับแต่ว่าเดินหมายความว่าลุกขึ้นยืนแล้วก็เดินได้
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นนักกายภาพก็ดีหรือพยาบาลก็ดีก็บอกว่าโอ้พอกล้ามเนื้ออาจารย์แข็งแรงมากก็เลยเดินได้อย่างดีนะครับ
โหมัน น่าเขาเรียก Amazing อ่ะ <laughs> ดูตอนนี้คนคงเห็นภาพอยู่ว่าอาจารย์เดินในภาพที่คนเห็น
แน่วันแรกเลยวันแรกเลยนักกายภาพเขาก็คอยดู
โอ้ ครับ
นะครับ